นี่แหละคุณแม่ เปลี่ยนสีแล้วโอ้โหเอาเลยเอาเลยเอาเลยคุณแม่เอาเลย
กำลังมีเดียมมีเดียมซ้ำนี่ละยายนุ่งมัก จ้า
นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานมาแล้วครับผมมื้อนี้หยุดครับผมหยุดวันหยุดของนายฮ้อยเผือกครับผมท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงโคกไอเสียงไอ้นั่นครับผมโคก หรือไม่ก็ เขียงครับดังปกปกปกอยู่ข้างในครับผม โอ้ มื้อนี้วันหยุดของเด็กน้อยก็บ่ได้เซาครับผม เพิ่นบ่ได้ไปโรงเรียนมาซอย ปอกกระเทียมครับผมเฮ็ดส้ม ซอยกันครับผมซอยกันทำมาหากินครับผมนี่แหละลูกอีสานมันต้องเข้มแข็งเข้มแข็ง สวัสดีครับคุณแม่น้องครับผมเฮ็ดหยังน้องงุมๆนั่นน่ะ
สวัสดีจ้า
เฮ็ดหยังนั่นน่ะ
ฟักสม
ปาด
ฟักเนื้อเจียขั้นสม
มุมไผมุมมันเลยครับผม
จ้า
มื้อนี้ออเดอร์หลายครับเนาะ
นี่ออเดอร์หลายต้องจัดเต็มแตะเช้าจ้า
โอ้ครับครับอ่ะเดี๋ยว เรื่องกินเรื่องอยู่ค่อยว่ากันครับผมมื้อนี้เฮ็ดส้มกันครับผม
จ้า
ออเดอร์รัวๆครับผม
โทรมาเด้อจ้า สั่งมาเด้อจ้าเด้อ
เตรียมใบตองไว้เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้โห หม้อเบอร์เริ่มเลยครับหม้อเบอร์ 32ครับผม
จ้า จ้า
สุดยอดสุดยอด
แบ่งขั้นจ้ะบ่ได้ขั้นแบบมาตรฐานเลย
จากอุดรมองเดียวก็เป็น10โลแล้วครับผมมื้อนี้ออเดอร์เตรียมยันวันศุกร์นะครับเด้อ
จ้า เบิ่งเนื้องามปานใดเนื้องามปานใด
เห็นว่าสุดยอดนะครับผม
จ้าพร้อมสิห่อแล้วจ้าแล้วก็พร้อมสิส่งเลยเด้อจ้าเด้อ
ถู กหลักอนามัยแถมแซ่บอีกต่างหากมาทักมาเด้อครับเด้อ
จ้า
เอาละครับผมหลังจากเฮ็ดส้มเรียบร้อยแล้วครับผมเสื้อผ้าท่านได้เปลี่ยนนะครับหิวข้าวครับผม
<laughs> กลับมาบ้านหิวข้าว
คุณแม่เอา
บู๊ยมื้อเช้า
ตับมาพร้อมเด้
ได้ตับมาพร้อมเด้มื้อเช้านี่ สิเฮ็ดตับหวานแซ่บๆเลยอยากจุบ่พ่อ
บ่
บ่
กินแต่ดิบหลายเขาด่า
โอ้ยเนาะ
คนด่าพร้อมเลยกินเนี่ย
อาหาร
อาหารอยู่แล้วก็ เอาอันสิ่งที่มันเขาเจ้ากินได้นำจักหน่อยอะนะ
ว้ายก็กินได้หมดนั่นล่ะ
ครับผม บ่อันผู้เขาเจ้ากินสุกก็มี
บ่
จัดไป
ตับหวานก็ตับหวาน
ตับหวานพอลวกๆมีเดียมมีเดียมนะ
บ่ โอ้ย สะใจยายนงตับงามปานนี้ว่าจุปูดปูดเท่าล่ะอื้อหือเว้ามาน้ำลายไหล เบิ่งแหน่ตับ
ตับงามเลยมื้อนี้
โอ๊ยปลายตับต่อล่ะค่ะ
ตับต่อพวงที่เราตัดอยู่ตลาดละมั้งเนี่ย
เฮ็ดส้ม ส่งพี่ส่งน้องจนว่าค่ำจั่งค่อยแล้ว
ก็
ยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่
มื้อใดออเดอร์หลายก็
จ้า
เมื่อยจักหน่อย
มื้อจักหน่อย
เตรียมใจครับเตรียมใจเตรียมใจเฮ็ดครับผมสู้ครับ
จ้าสู้เอาสู้เอาให้พี่ให้น้องได้กินจ้า
อื้อหือนี่ครับผม
นี่
ตับนี่แน่นๆงามๆอยู่แล้วครับผม
จ้ะ
คันมีรูพุนมีหยัง คันเละๆแน่นั่นคือตับบ่ดีตับจั่งซี้นี่คือตับสุดยอดเลยครับผมนี่
จ้ะ
เห็นบ่ครับท่านผู้ชม
เลยเอาเนื้อเลย
อ่ะ มื้อนี้
พ่อก็เลยเอามา
บ่ต้องลวกสุกเด้อเอาพอห่ามๆเด้อคุณแม่เด้อ
แม่นบ่
แม่น
อ๋อ
เอาพอห่ามๆพอ
ซอยจักหน่อยกัน มันสิบ่อิ่ม
โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยลำบากครับผมแก๊สเบิดพอดี
<laughs> เออ แก๊สเมิดมีเตาไหมสลองเตาไหมพอดี
เอาจัดไปจัดไปไป
น้ำเดือดแล้วก็ใส่เกลือไปจ้ะ แล้วก็ผงปรุงรสไปจักหน่อย อ่ะ ใส่ผงปรุงรสไปหน่อยนึง
ตับก็หั่นเรียบร้อยแล้วครับผม
เอาหัวไปเล
เอาพอมีเดียมมีเดียมคุณแม่
ย จ้า
บ่ต้องนี่เดี๋ยวให้มันเปลี่ยนสีนิดนึง
อุ้ยตับไหม เครื่องกระทะเลย เฮ็ดหอมเลี้ยวบ่สะดวกเลี้ยวเห็นบ่สะดวก ใส่มันกระทะไปโลด
มันต้องใส่กระทะเลยมั้ย
<laughs>
เอาตามสภาพครับผมอยู่ บ้านครับตอนนี้
จ้ะ
เป็นวันรีแลกซ์ของสองตายายสายโหดครับผม
ยายนงมักเฮ็ดจั่งซี้ล่ะกับข้าวบ่คือบ่ลืมความเก่าความหลังอยู่บ้าน
โอ้หอมตัวหอมหอมหอมเฮ็ดเตาอันนั่นแก๊สก็อีกแบบนึงเด้อครับผมความรสชาติก็ต่างกันอยู่เด้เตาถ่านก็อีกแบบนึง
จ้ะ
ท่านผู้ชมลองเฮ็ดเบิ่งเด้อกับข้าวอะ
เดี๋ยวให้มันเดือดจักหน่อยกัน
ความแซ่บความนัวมันต่างกันอยู่เด้
มันจะค่อยตัดเลี่ยน
เรียบร้อยแล้วอ๋อ บ่ต้องเผ็ดดอกเพื่อเด็กน้อยกินนำ
ผงนัวจักหน่อย
โอ้ฟ้าก็มืดแท้ครับผม บรรยากาศก็ สลัวสลัว
ซิมก่อนแม่ว่าหั่นคือ
มีเดียมมีเดียมตัวนี้
น้ำ ปรุงเราก็ใส่เกลือใส่ ผงปรุงรสไปแล้ว แม่ เดี๋ยว
อ่ะซีแล้วบ่ เรียบร้อยแล้ว
ยัง
มันพอดีบ่ล่ะ
บ่ทันได้ใส่น้ำปลา ว่ามันลืมหยังลืมหยังเอาน้ำปลา น้ำใส่จักหน่อยก่อนแม
โอ้มื้อนี้กินออ่กเปรี้ยวๆบ่ต้องเปรี้ยวหลายคือแม่
จ้ะ
พอประมาณพอประมาณ
ใส่จักหน่อยกินน้ำ
พอ
โอ
ชิมก่อน
้ อย่าสะลออย่าสะลอ เดี๋ยวเพิ่มให้มันข้นๆอีกจักหน่อย
มันถือกับขัวมันแข็งน้ำตันได้บัดนี้
<laughs>
น้ำหายไปหมดเลยบัดนี้ มา
อย่าหล่ออย่าหล่อ
หอมใส่หอมใส่หอมใส่ หิวข้าวเร็วๆ
สามเกลือโป๊ะเลยบัดนี้
ท่านผู้ชมเอ้ย
หอมแดงก็บ่มี
นี่แหละครับผมสำหรับคนที่บ่มักดิบครับผม
ยายนงบ่ได้เตรียมมา
จุตับบ่ได้กินก้อยตับบ่ได้นี่ตับหวานแซ่บๆ
ลวกตับหวานแซ่บๆอัน
มันลวกตับหวานตับหวาน
ไป นี่ละ
เนาะ เอาจัดไปจัดไปมาจัดพระเขามา
ไป
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับผมมื้อนี้ กินอยู่บ้านครับผมเฮ็ดส้มอยู่ร้าน
จ้า จ้า
เฮ็ดเรียบร้อยแล้วบัดนี้
กลับมาบ้านหิว
กลับมาบ้าน
เลยมาเฮ็ดแนวอยู่ในกินข้าวจ้า
หาอยู่หากินตัว วัน relax วัน relax ของสองตายายสายโหดครับผมครับ
จ้า ได้ตับมางามงามเนาะพ่อเนาะ
อ่ะ
ได้ตับมางามว่าสิจูตับแน่พ่อว่ากินจะตุหลายว่าจะมา
มื้อนี้ เอานี่ดิเฮาก็มีแนวดิบอยู่เด้ล่ะ
นี่
ส้มเดี๋ยวเฮ็ดใหม่ๆเลยครับผม
จ้ะ อันนี้ยายน้องขันเป็นข้ามือ
โอ้โห
โอ้
นี่ครับผม สีสันเบิงครับผม
อ่ะ
เอามา เบิ่งดูเบิ่งดูอันดับแรกกินส้มก่อน
อ่ะ
เพิ่งว่ารสชาติ ที่เอาไปให้พี่ให้น้องกินนี่มันซ้ำใดมันซ้ำใด มันต้องจัดอู้อันนี้ต้นไปนะ นี่กับบักพริกพร้อมเนี่ย
<laughs> เป็นไง
อือหือ
ยายน้องกันนะอย่ามา
กำลังพอดี
ยั่วแท้ กระเทียมกับหลายๆ
กำลังพอดี พอดี ถึงมือพี่น้องเฮา แซ่บ
จ้า ขอท่าขอท่า <laughs> มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินตับหวานมื้อนี้ กินสุกก็เป็นเด้ <laughs> ส่วนสิแล้วกลับมาฮอดบ้านก็บ่ายพอดี ข้าวเช้า
ไม่เรียบไม่เรียบจำน้ำเพราะ
โอ้ยตอนตับหวาน
อีกแล้ว ตับหวานเนี่ย มันต้องได้แบบนะครับตอนที่ใหญ่จังหน่อย
สะใจดี
ทั้งสาใจทั้งนี่ความนี่ก็บ่ต้องหลายความสุขบ่ต้องหลาย คันหลายมันสิแข็งเด้
<laughs> อืม เขาสวยๆก็แซ่บเลย
สำหรับท่านที่มี ตับหมูก็เฮ็ดได้ครับผมตับหวาน พริก กับส้ม เข้ากันคักเลยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับน้องที่มาจากเซ็นทรัลศาลายา ที่สั่งส้มต่อนเนาะรวดเดียวแล้วครับผมส่งอุดรส่งหมองเดียว
จ้ะ จังโลพ่อ
แจกพี่แจกน้องไหมรวมเบ็ดเสร็จแล้ว7-8
<laughs>
โลแล้วครับผม
แจกพี่น้องทางอุดร8 โลติ
แล้วก็ อีกหลายคนอยู่ มื้อนี้ออเดอร์หนักนะ
สิกินเลี้ยงปีใหม่ โบนัสออกคันอยากก็สั่งได้เด้อจ้ะเด้อ
สำหรับไผสั่งไปแล้วเห็นมีน้ำออกก็บ่ต้องตกใจ
โทรมา จ้ะ
มันเป็นน้ำเปรี้ยวครับผม
จ้ะเพราะเนื้อมันสด คันบ่มีน้ำมันสิบ่ทันได้เป็นบ่ทันได้เปรี้ยวอ่ะ
เปิดปากถุงจังหน่อย ถิ่มไว้อุณหภูมิปกติพอดีเลย
สมชื่อตับหวานนะ หวานดีคัก
น้อง เป็นยูทูบเบอร์กัน
บ่
กินไปคุยไปที่เป็นอาจารย์นะ
อืม
ไม่อยากเอ่ยชื่อเพิ่นเนาะครับผม
จ้ะ
ญาติเพิ่นสงวนลิขสิทธิ์ในการเอ่ยชื่อเพิ่นก็เลย กินไปคุยไป
เขาสั่งมาสองเทื่อแล้ว
แล้วแม่นฝากพี่ฝากน้องครับแล้วก็กินลง
<laughs>
YouTube พร้อมขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ครับผม
จ้าขอบคุณหลายๆจ้า
ขอบคุณอาจารย์หลายครับผม
<laughs>
ที่เผยแพร่ ให้พร้อมแล้วก็ ชมเชยไปนำ
จ้า
ผมก็ติดตามอาจารย์เนื่อนนะครับเด้อ
อืม อยากจับแต่คำอยู่หน้าพ่อ
เอาแมว
อืม เอาลงบอกหูมันสิบ่แสบ
เป็นไงมากเผ็ดๆกับเขาทายอยู่ครับผมตาซื่นหมอกของ
โอ้ น้ำส้มแล้วบัดนี้ <coughs> มันกำลังพอดีแซ่บไหมพ่อ อ่ะ
อากาศจังบ้านเฮาเนี่ย ยามตื่นยามเช้ามาหน้านี่นะบ่ถึงหน้าหนาว อากาศเย็นๆจักหน่อยนี่เปิดส้มขึ้นข้าวเหนียวร้อนๆ บักพริกโพนมาโอ้โหกัดทีละคำ
สุดเท่านั้น
มันสุดเท่านั้น
<laughs>
ครับ
เป็นไง
อากาศเย็นๆนี่ได้กินเนื้อกินไข่คือว่ามันมีแฮงตั่ว
เฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆได้กินข้าวคำสองคำก็ไม่แห้งไม่แห้ง <coughs> ยายนุ่งกับนายฮ้อยออกกับหลานออกไปตาดึกๆซ้ำไปขายของกันเลย <laughs> ออกไปตั้งตี 3เขาไปสั่งเนื้อ
คันแน่มี หลานมาซอยครับผม หลานมีหลานน้อยสองคนมาซอย
จำน้ำให้อย่างนั้น เต็มจานอยู่
มันแซ่บ
บ่ น้ำมันนัวบ่
น้ำมันหวานเลยคุณแม่น้ำมันนัว
บ่
น้ำว่า น้ำตับเนี่ยมัน เป็นลงอยู่ข้างล่างอะนะ นัวตัว บ่
อ๋อ
ไม่ลูกพี่อย่ากวดอะไรนะ
ผักกาดกะหวาน
บางคนทักเข้ามาคือบ่เฮ็ดเป็นห่อแนวอัน นายฮ้อยก็เฮ็ดเป็นห่อล่ะครับแต่ว่าหั้นขายเป็นโล ขายเป็นโล
พี่น้องจนสิได้กินอิ่ม เนาะ บวกลบคูณหารค่าอันนั้นค่านี้ก็ว่าเหลือจักเท่าไหร่แต่อยากให้พี่น้องได้กินแซ่บๆ
คิดค่ากล่องค่าส่ง
<laughs>
เหลือหน่อยเหลือหลายก็ แทบสิบ่เหลือแล้วครับผม บัด ห่วย ออกฤทธิ์แล้วบัดนี้
นายฮ้อยเราบ่ได้ขายแพง
โอ้ ปาดโธ่ท่านผู้ชม เหลืออยู่เครื่องเม็ดเนี่ยโอ้ย
เอารส
น้ำตาพาหน่วย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ขอเบรกพี่กัน
อ่า
โอ้ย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  โอ้ย พักก็เก็บตามหัวตามสวนนี่นะครับผม ว่าเขาว่า แห้งห้อนแห้งกินห้อนเขาว่ามันสิไข้ แห้งเผ็ดแห้งกินเผ็ดเนี่ยมันก็ไข้กับตัวมึงลองไปกินข้างบนอ่ะ
ยามเฮ็ดยันแต่บ่อิ่ม เฮ็ดฟ้าวๆ <laughs> กินฟ้าวๆ กากหวานดีดิ หวานกับแปะ
ว้า เหือแตกสาสะ
ไปกินกันนะ <laughs> เงินน้อยๆก็สะใจ
ว้า โอ้ อิ่มแอแล้วว่ะเนี่ย กินไม่ได้หลายนะครับก็กินไม่ได้หลายคือคนอื่นเขาเจ้าหรอกแต่กิน พออิ่มเดี๋ยวมันหนักท้องหลายก็บ่ดีสุด แก่สุขภาพปานใดเพราะว่าเฒ่าแก่แล้ว
อิ่มแล้วบ่พ่อ
อิ่ม
แต่ไปหยิบจังน้อยจังข่อยมาก กินต่อ
การกินการอยู่เราก็ต้องระวังเลยครับผมอิหยังมันมาก
สอบพาตื่นแต่เช้า
อิหยังมันมากเกินไป น้อยเกินไปก็บ่ดีครับผม เดี๋ยวต่อไปนี้หลานสิมากินต่อ
<laughs>
หลานก็ รับแต่อัน
กลับมาฮอดกันรับเลย <laughs>
เพจเย็นของตากับยาย อยู่นำกันนี่แหละครับผม
ก็ฝากพี่ฝากน้องคือกันเลยเด้อจ้ะเด้อนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาจ้ะ
แม่นครับผม
มื้อนี้กินข้าวกับตับหวานกับส้มตอน
สมต้นก็ ผิดพลาดประการใดก็แนะนำเข้ามาครับผมว่า
จ้า
ต้องการรสชาติแบบใดก็
จ้า
แนะนำกันเข้ามา
จ้า
บ่ว่ากันครับการติชมเป็นเรื่องธรรมดาของ
จ้า
คนเฮา
สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวก่อนนะจ้ะเด้อ
อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีจ้า โอ้ยขอติดมือ